คุณผู้ชมยังอยู่กับรายการสถานีประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะคะ วันนี้เราเปิดสายพูดคุยกันถึงเรื่องราวของการรับเงินบำเหน็จบำนาญชราภาพค่ะ อยู่กันกับคุณชัยวัฒน์พันธ์พานิชผู้อำนวยการสำนักสิทธิประโยชน์ของสำนักงานประกันสังคมโดยตรงเลยนะคะ สายล้นทะลักมาก เอาเป็นว่าค่อยๆทยอยปล่อยเข้ามานะคะส่วนคุณผู้ชมถ้ามีคำถามเพิ่ม วันนี้ตอบไม่หมดเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาตอบกันใหม่ เอาเป็นว่าโทรศัพท์เข้ามาก่อน
ครับ ครับ
ครับผม
ค่ะ
ท่านผอ.ฮะอย่างผมเนี่ย
ครับ
นะทำงานส่งมาตรา33มาใกล้ละใกล้ครบ15 ปีละ
ครับ
ใกล้เหรอคะคุณโดมอ๋อใกล้ใกล้
ใกล้ละสมมุตินะใกล้ครบ
ยังอายุ
นึกว่า
15
ไม่เกิน
เกิน
ปีแล้วใกล้ครบ 180 เดือนแล้ว
55 ครับครับ
<laughs> ค่ะ
กันนี้เนี่ยผมมาประเมินแล้วระหว่าง บำเหน็จกับบำนาญเนี่ยผมเลือกที่จะรับบำนาญ
ครับ
เพราะผมเลือกที่จะรับบำนาญเพื่อที่จะเอาเงินก้อน
ครับ
ผมต้องลาออกจากงานใช่ไหมฮะ
สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตน
สิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตน
ครับครับลาออก
ค่ะ
ก็คือลาออกจากมาตรา33ด้วยลาออกจากงานด้วย
ครับ
อันนี้คนท่านผู้ชมอาจจะไม่รู้นะท่านผู้ชมต้องตั้งสติดีๆนะ
อืม ค่ะ
ครับ
คุณต้องเสียงาน
เออ
นะฮะคุณจะต้องออกจากมาตรา33
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่คุณยังใช้สิทธิ์ได้ต่อในการเรื่องของการรักษาพยาบาล
ถูก
นะครับ
แต่
ต้องครับ
ก็คือ
ถ้าเขายังจ้างก็คือทำงานต่อไปนะไม่ต้องรีบไปชิงลา
6เดือนนะครับ6 เดือน
ไปรับเงินก้อนมาก่อนรับบำเหน็จพอรับบำเหน็จเสร็จไปสมัครมาตรา39เพื่อที่จะรักษาสิทธิ์เอาไว้
ออก ค่ะ อืม อันนี้คุณโดมแนะนำเลยนะ
ครับ
ไม่จริงๆอันนี้ไม่มันต้องมีวิธีไงไปรักษาสิทธิ์เอาไว้นะยกเว้น
คะเออ
ครับ
กรณีเดียวที่เราไม่ได้ก็คือชดเชยการขาดรายได้
วาง ครับครับ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะอันเดียวอันนี้สิทธิ์6อย่างยังอยู่
ครับ
ก็คือว่าบางคนเนี่ยเขาเป็นโรคร้ายแรง
ถูกต้อง
ครับ
อย่างเช่นอย่างต้องฟอกไต ต้องทำโรคต่างๆ ที่ต้องใช้ค่ารักษาพยาบาล
ครับ
ครับ
ค่อนข้างมากอย่างต่อเนื่องเนี่ย
ครับ
ครับ
เอาวิธีคุณโดมไปใช้ได้เลยประกันสังคมยอมใช่ไหมคะอย่างนี้
แล้วก็
ยอมครับ
อืม
กฎหมายไม่ได้ห้าม
เพราะเขา
ค่ะ
นะครับ
ยังมีสิทธิ์ต่ออีก6 เดือน
มีสิทธิ์แล้วผมไปสมัครมาตรา39เนี่ยผมสามารถที่จะ
เออ
เริ่มหนึ่งใหม่
กลับมารับบำเหน็จแล้วก็บำนาญต่อได้ก็คือต้องนับหนึ่งส่งให้ครบอีก180เดือน
ครับ ครับ
หรือ15ปี
ครับ
อัน
ใช่ไหมฮะ
ถ้าอายุถึง
นี้มีแต่ได้กับได้เลยนะคะ
ครับ
ไม่มันอยู่ที่ว่าอายุไงของคนเรามันครบตรงไหน
เออ อ่ะเดี๋ยวมีอีกท่านหนึ่งค่ะมาแล้วนะคะ
ครับ
ถามเรื่องนี้เลยบำเหน็จบำนาญชราภาพ คุณกรุณาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญครับ
เชิญค่ะ
คือ อยากจะถามนะคะ คือพี่ส่งมาเนี่ยมาตรา33จนพี่ลาออกแล้วนะคะ ตอนปี54อะค่ะ
ค่ะ
ครับ
พี่จะยัดได้บำนาญของที่ว่าส่งมาตรา 33ไหมคะบำนาญบำเหน็จ
ไม่ได้ ไม่ได้ครับ
อ๋อ
เนี่ยค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้
แล้วก็คือต่อมาพี่ก็มาต่อมาส่งมาตรา39ต่อนะคะ มันจะแบ่งเป็นสองช่วงไหม
ครับ
อ๋อคืออันนี้
คือรับเงินไปหรือยังครับ
คะ
รับเงินบำเหน็จไปหรือยังครับ
ยังค่ะทั้งยังได้บำเหน็จตอนมาตรา 33ค่ะ
ได้บำนาญครับต่อเนื่องครับ
อ๋อ
ต่อเนื่องแน่นอนครับ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
นับยังไงคะ
คือเขาจะเอามารวมกันเหรอคะ
ทำมารวมกันครับ
ครับ
อ๋อเอามาตรา 33กับ 39 นี่มารวมกันใช่ไหมคะ
จากมาตรา 33แล้วก็บวกมาตรา 39 ครับครับ
ครับ
ถ้าถึง 15ปีก็ได้รับบำนาญ
อ๋อแต่ว่าเขาคิดเงินเป็นแบบว่าเป็นช่วงที่ว่าส่งของแต่ละมาตราต่างหากใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ครับ
อ๋อค่ะค่ะแล้ว
อันนี้
แน่นอนเลยครับ
อย่างนี้คือได้บำเหน็จแล้วถึงจะได้บำนาญที่หลังหรือว่ายังไงคะ
ได้คือเลือกเอาครับ ว่าจะ
อ๋อให้ตอนหลังหนึ่งใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
ถ้าสมมุติว่าบำเหน็จเนี่ยต้องมารับตอนนี้เลยครับ
ครับ
ค่ะค่ะคือว่าเอามาตรา33มารวม39แต่แบ่งเงินเป็นสองช่วง
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็เอามารวมกันทีหลังนะคะ
ครับเป็นบำนาญครับ
แล้วอย่างนี้จะได้ตอนไหนคะตอนอายุ55หรือว่าตอน
เรา คือมัน3ประการนะครับคือ 1ส่งเงินมาครบ180เดือนนะครับหรือ 15ปี
ค่ะ ค่ะ คือนับจากมาตรา39ใช่ไหมคะ
นับตั้งแต่ปี 2542 นะครับ
อ๋อค่ะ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 
เราส่งมาครบ 180เดือนไหมประการที่ 2คือลาออกสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนนะครับ
ค่ะ คือ 180 เดือนนี่ตั้งแต่ปี42แล้วก็คือมาเริ่มรวมทั้งมาเริ่มต้นใหม่ที่มาตรา39ด้วย
จากมาตรา 39
ครับรวม
ถูก
ใช่ไหมคะ
กันได้ฮะรวมกันฮะ
ต้องครับถูกต้องครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าต้องดูว่าคุณกรุณาเนี่ยมีช่วงเว้นหายจากการทำงานไปหรือ
อ๋อ ค่ะ
กี่เดือน
เปล่าหรือไม่ได้ส่งหรือเปล่าก็ต้องไปนับตรงนั้นด้วยนะคะ
อ๋อ
อันนี้เขายังไม่ได้รับบำเหน็จ
อ๋อจะเว้นช่วงนั้นไปด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
คือออกมาประมาณเดือนสองเดือนที่ไม่ได้ส่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นเดือน2เดือนก็จะหายไป
ถูกต้องครับ
อ๋อค่ะค่ะคือแล้วก็ไปรับใหม่ตอนปีก็คือจะไปรับได้ตอนปี57ใช่ไหมคะ
เล็กน้อยเดือน 2 เดือนครับ
อันนี้ต้องดูค่ะว่าสะสมมาครบหรือยัง
ต้องเช็คนะครับว่าถึง180 เดือนเมื่อไหร่
อ๋อค่ะค่ะอ๋อค่ะขอบคุณมากค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ครับ
อย่างนี้
สวัสดี
ก็
ผมแนะนำนิดนึงให้ส่งมาตรา39ไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเนื่องจากว่าเรามีสิทธิ์ในการรักษาพยาบาล
อืม ครับ
แล้วคนยิ่งอายุเยอะเนี่ยจะเป็นโรคเบาหวานความดันหัวใจ
เดี๋ยวเจ็บเจ็บป่วย
ครับ
ตับไตหัวใจปอดเนี่ยนะครับ
ป่วย
อืม
ซึ่งก็เรารู้ดีว่าถ้าอายุมากเนี่ยนะครับ
โรคภัยไข้เจ็บจะตามมา
เกิน 55ปี
ค่ะ
ใครไม่เป็นอะไรสักโรคหนึ่งเนี่ยไม่มี
อืม
<laughs> มันต้องสักโรคหนึ่งใช่ไหมคะ
ต้องแถม
ครับ
สักโรคหนึ่งแน่นอนครับ
ค่ะแล้วอย่างนี้เนี่ยคนที่สมมติว่าอย่างที่คุณชัยวัฒน์แนะนำว่าให้ส่งไปเลยยาวๆมาตรา39เอาไว้ดูแลเรื่องการเจ็บป่วยแต่ถ้าเขาอยากได้เงินล่ะคะอยากได้เงินก้อนหรือว่าอยากได้บำนาญที่เขาสะสมมา
ครับ ถ้ามาตรา39เนี่ยลาออกแล้วสิ้นสุดกัน
สิ้นสุดเลย
ต้องเลือกใช่ไหมคะ อันนี้มาถึงทางแยกที่
ต้องเลือกนะ
ไม่ถึงคุณจะเลือกบำเหน็จหรือบำนาญ
คนทำงานต้องเลือก
มันก็สิ้น
คุณก็
ก็เสีย
สุด
สิ้นสุดเหมือนสิ้นสุด
อยู่ดี
ถูก
เหมือนกัน
นะคะก็หมดสิทธิ์
ต้องครับ
อืม
ในการรักษาพยาบาลอยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องคิดดีๆแล้ว
ครับ
ครับ
คิดให้หนักเลยนะคะว่าเงิน
ช่วงนี้ต้องคิดเลยครับ
อย่าเพิ่งเลิกอย่าเพิ่งเลิกนะครับ
ใช่ คนมาตรา39อย่างเดียวนะอันนี้เราแนะนำคน39 ก่อนนะ
ครับ
ครับ
ยกเว้น 33
นะคะ
ครับ
ถ้า 33 อย่างกรณีของผมเนี่ย
33 เขายังมีสิทธิ์อยู่แล้ว
ครับครับ
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อสักครู่ที่คุณกรุณาถามเนี่ยช่วงรอยต่อระหว่าง33กับไป39ส่ง
ครับ
ค่ะ
มา
3เดือนไม่ส่ง
วิธีคำนวณที่จะรับเงินคำนวณย้อนหลัง
ครับไม่รู้
บวกมายัง
5 ปี
ครับ
ไงคะ
ไม่รู้ครับ
อืม
แต่จริงๆเนี่ยนะครับวิธีการเนี่ยไม่ยากเลยมาตรา
อ๋อ
ครับ
33เนี่ยก็คือ6ส่วน
ครับ
ค่ะ
นะครับเราได้มากอยู่แล้วในการคิดบำเหน็จนะครับ
อืมอืม
อืม
แล้วก็การ มาตรา39เนี่ยเราคิด288นะครับในฐาน
ค่ะ
อย่างไรก็ตามเนี่ยในเรื่องของบำนาญชราภาพมาคิดอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ในบำนาญชราภาพเนี่ยก็ คือ60เดือนสุดท้ายเฉลี่ย
ครับ
อืม
นะครับ60เดือนสุดท้ายเฉลี่ยดูนะครับว่าเท่าไหร่ทีนี้ถ้าเขาส่งยาวส่งยาวมาเนี่ยนะฮะ
อืม
60เดือนสุดท้ายเฉลี่ยก็ทีนี้ก็จะมานับ
ครับ
ไม่ใช่เงินเดือนเดิมแล้ว
ค่ะ
อืมอืม
นะครับในกฎหมายบอกว่า5ปีสุดท้ายเฉลี่ย
ครับ
นะครับเท่าไหร่
อืม ถ้าอย่างนั้นเป็นมาตรา39มาในช่วง5ปีสุดท้ายเนี่ยก็ได้บำนาญน้อยละสิคะ
คิด750บาท
อ
อืม
นะครับ
ืม
อืมอืมอืม
ให้ อย่างน้อยสุดเนี่ยจะต้องได้750บาท
อืม
ค่ะ
720บาทขอประทานโทษ
อืม
ครับ
นะครับคิด
ค่ะ
อืม
จากฐาน 3,360 บาท
ครับ
นะครับถ้าเราตามทันนะครับถ้าท่านผู้ชมตามทันนะครับ
อืม ค่ะ อันนี้ต้องเลือกจริงๆนะ
ครับ
ครับ
ต้องเลือกระหว่างเงินที่จะดูแลเราเป็นก้อนหรือว่าดูแลเราทุกเดือนหรือว่าเอาสิทธิประโยชน์การรักษาพยาบาลตลอดชีวิต
ฉะนั้นหลักวิธีถ้าผมเป็นผู้ประกันตนหลักวิธีที่จะคิดว่าเราจะเลือก บำเหน็จหรือบำนาญหรือจะลาออกอันนี้ต้องตัดสินใจยังไงฮะ
อืม
อาจจะปรึกษาเจ้าหน้าที่นะครับ
ที่ ครับ
ค่ะ
เพราะเดิมทีเนี่ยมาตรา 33 เราก็จะ เก็บมาตั้งแต่ 42 นะครับ แล้วกฎหมายก็บอกว่า ใน 3 ประการอย่างที่ผมได้เรียนย้ำคือ 1 สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตน
ครับ
2 ลาออก 3 ส่งมา 15 ปี
ครับ
ถ้าถึงพร้อมเนี่ยนะครับก็จะได้รับบำเหน็จบำนาญ
ค่ะ
อืม
จะอย่างอื่นไม่ได้ต้องบำนาญอย่างเดียว
ต้องบำนาญอย่างเดียว
อืม
ทีนี้มาตรา 39 ที่ต่อเนื่องเนี่ย ก็จะไม่มากโดยปกติสูงอายุเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็จะมาบวกกับเงินก้อนที่เราเคยเงินเดือน 15,000 นะ
อืม
อืม
ครับ ปัจจุบันเนี่ยอาจจะมีคนเงินเดือน 15,000 ก็จะรับ 3,000 เราคิดอย่างนี้นะครับในปี
ค่ะ
57 นั่นก็คือ
ครับ
180 เดือนหรือ 15 ปี
ค่ะ
ครับ
นะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราได้รับบำนาญไปนะครับ เงินเดือน 15,000 ย้อนหลังไปก็ยังเงินเดือน 15,000
อืม
อืม
ดังนั้นค่าเฉลี่ย 20% ก็คือ
แน่นอน
ครับ
3,000 3,000 แน่นอนก็รับไปรับไปเกิดเสียชีวิตก่
ค่ะ
ครับ
เออ
อนอีก 60 เดือน
ค่ะ
นะครับก็จะได้รับเงินบำเหน็จซึ่งบำเหน็จก็มีวิธีการคิดก็คือได้ 10 เท่าของเงินบำนาญ
อืม
อ๋อก็ได้เงินก้อนอีกครั้งหนึ่ง
มันจะซับซ้อนหน่อย
ที่เราได้รับรายเดือน
ครับ
ทุกเดือนอยู่แล้ว
ครับ
ก็เอามาคูณ 10
ก็คูณ10 เข้าไปก็เติมศูนย์ไปอีกหนึ่งตัว
แล้วก็ให้ไป
ครับ
เออนะคะอ่ะมีสายจากทางบ้าน
อืมนะครับอ่ะ ครับ
นะคะมาจากเชียงใหม่เจ้านะคะคุณประทินสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญครับ
เชิญค่ะ
อยากทราบว่าอันนี้ประกันสังคมมาของคุณพี่เนี่ยค่ะ คือว่าประกันไปแล้ว157งวดอะค่ะ
ค่ะ คุณประทินปิดเสียงทีวีก่อนนะคะ
ว่า
จ้าคุยกับเราทางโทรศัพท์เนาะ
ค่ะ
เชิญต่อเลยค่ะแล้วยังไงต่อคะมา 157 เดือนแล้ว
ก็คือว่านี่ที่ว่าสมมติจะลาออกอย่างเงี้ยค่ะจะได้เงินบำนาญหรือว่าบำเหน็จอะคะ
ค่ะ อ๋อ
บำเหน็จครับ
อ๋อก็คือว่า
คือ นับตั้งแต่ปี 42 มานะครับ
ก็คือปี42นี่ก็คือมีการเอาออกเอาเข้าอะค่ะคือที่บริษัทมีการเอาออกเอาเข้าไปแต่นี้เขาก็ประกันมาปี45ยาวมาเลย
ค่ะ
แต่ครบได้180 154งวดนะตอนนี้นะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็คิดว่า
อันนี้เช็คจากไหนคะเนี่ย154
เขาเช็คเขาเอง
ก็เช็คมาจากประกันสังคมอะค่ะ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
อ๋อนี่สุดยอดสุดยอดเป็นตัวอย่างที่ดี
ครับ
ค่ะคือเช็คมาแล้วแต่มันไม่ครบ180งวดใช่ป่ะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ก็อายุประมาณนี้อายุ53แล้วอะค่ะ
ค่ะ
คือว่าจะลาออกอย่างเงี้ยค่ะคือจะได้เงินส่วนนี้ตอนไหนอะคะ
อันนี้เป็นมาตรา33หรือ39คะทำงานมีที่ทำงานไหม
33 ทำงานอยู่ค่ะ
ทำงาน
มีที่ทำงานอยู่ด้วย
อืม มาตรา33
ค่ะ
แหมจะรีบลาออกไปไหน
อ่า
ถ้าลาออกตอนนี้ได้บำเหน็จอย่างเดียว
ก็ ได้บำเหน็จอย่างเดียวก็คือเราจะไปรับเงินตอนไหนอะคะ
รับเงินตอนที่เราอายุ55ปีครับ
ค่ะ เพราะตอนนี้ 53เนาะ
อ๋อ
ครับ
รออีก2ปี
ครับ
ถ้าอีก2 ปีนี้ครบอีก26งวดครบ180ใช่ป่ะคะ
ครับ
คือ180 งวดนี้เราได้บำนาญ
ก็ต้องเช็คดู
เช็คจากสำนักงานประกันสังคมถ้าสมมุติว่าถึง180เนี่ยนะครับ
จ้ะ
เมื่อไหร่ก็คือและเราอายุ55ปีและสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนถ้าถึงพร้อมใน3ประการนี้ก็รับเงินบำเหน็จหรือบำนาญครับ
อ๋อคือเขาอันนี้คือว่าอีกปี 58 นี่ครบ 55พอดี
ถ้าไม่ถึงรับบำเหน็จ
ค่ะ
พอดีครบกับ180งวดพอดีเลยอะค่ะ
ครับ
อ๋อ แล้วถามคุณประทินก่อนว่าอยากได้บำเหน็จหรืออยากได้บำนาญล่ะคะ
ก็มันยัง2 4 3
เออ ยังเลือกไม่ได้
อัน
ยังเลือกไม่
อ่า
นี้มีทางเลือกนะ
ได้
ยังมีเวลาอีก2 ปี
คือว่าเราจะได้บำนาญคือลาออกมาตอน
ยังมีทางเลือก
ค่ะ
ถ้ารับเงินก้อนก่อนแล้วมา
นี้ใช่ป่ะคะ ก็จะต้องไปได้เงินก้อนตอนปี58อะค่ะ
ส่งมาตรา 39 ได้
ใช่ ถึงลาออกตอนนี้ก็ได้เงินอีกปี 58 อยู่ดี ยังรับเงินไม่ได้อยู่ดีนะคะ
ใช่ใช่
เออ
ส่งไปก่อนต่อเลยฮะรักษาสิทธิ์ไว้ก่อน
แต่ อ๋อรักษาสิทธิ์ไว้ก่อน
คือส่งต่อไม่ได้ตามกฎหมายเนี่ยจะต้องทำงานให้กับนายจ้างมาตรา 33 นายจ้าง
ค่ะ แต่เขาจะลาออกนี้ย้ายมาอยู่มาตรา 39 เพื่อส่งต่อได้ไหมคะ
ในข้อเท็จจริงเนี่ยนะครับถ้าสมมติว่าเขาลาออก
ก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ต้องบอกอย่างนี้ไม่ใช่ว่าเขาทำอย่างไรก็ได้ไม่ใช่นะครับ
อืม ค่ะ
ก็คือคนที่อยู่ในระบบเนี่ยก็คือมาตรา33แต่ถ้าสมมติว่าลาออกมาแล้วเนี่ยคือไม่ได้ทำงาน
ค่ะ
ครับ
อันนี้เนี่ยมาสมัครมาตรา39ได้ภายใน6เดือนนับตั้งแต่เขาลาออก
อืม
อืมอืม
ค่ะ
นะครับเป็นไปตามกฎหมาย
อืมอืม
ครับ
ค่ะ ก็จะได้ไม่ต้องรอแบบไม่มีอะไรเนาะ2 ปีไม่งั้นรอเงินก็ไม่เพิ่มด้วยนะคะคุณประทิน
ก็มันก็ไม่เพิ่มคือว่าเรายังไม่ครบ180งวดใช่ปะ
อืม
ค่ะ
ก็คือว่าเข้าใจว่ากฎหมายเขาจะครบ180งวดสิ้นปีนี่ใช่เปล่าคะเขาก็จะให้ไปให้โดยแบบว่า บำนาญโดยอัตโนมัติไปเลยอย่างเงี้ยคือเข้าใจแบบนี้ไงคะ
อ๋อไม่ใช่ฮะไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
อ๋อคือไม่
คือจะต้องส่งติดต่อกันต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ ปี 42 เป็นต้นมาโดยที่ไม่ขาดตอนเลย
ไม่หยุดเลยไม่ลาออกเลย
นะครับไม่หยุดเลย
อ๋อคือไม่ลา
ค่ะ
ครบ 15 ปีเนี่ย
ออกครบ อืม
ใน ปี 2557 เดือนมกราพอดีนะครับ
อืม อืมอืม
ค่ะ ประกอบกับอายุต้อง 55 พอดีด้วย
ครับ
ถึงพร้อม 3 ประการ
อ๋อ
ต้อง
55 และสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตน
ใช่ค่ะ
อืม
นะครับ
ต้องหลายอย่างรวมกันตอนนี้เนี่ย คุณประทินเกือบจะเข้าใกล้แล้วนะคะ
อ๋อ
อายุก็เกือบจะได้แล้ว เดือน